ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เช้านี้นะครับก็มาดูผลโหวตนะครับ ผลโหวตก็ให้สอนโหลด GG กับแอปโคลนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ อันดับแรกแล้วก็ไปโหลด GG มาก่อนนะครับ เมื่อโหลด GG มาครับก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันขึ้นว่าไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ จะทำยังไงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ก็ให้เราไปโหลดนะครับ ที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครยังไม่โหลดก็ไปโหลดก่อนได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดมาแล้วครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปโหลดแอปโคลนนะครับ ชื่อแอปก็จะชื่อว่า Virtual Master นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันที่2นะครับ เป็นอันนี้นะครับ ของผมก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งไปได้เลยนะครับ ติดตั้งแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็ออกมานะครับ มาติดตั้งอันต่อไปนะครับ อันต่อไปผมก็จะมาดาวน์โหลดอันนี้นะครับ ก็เป็น Root Checker นะครับ อันนี้นะครับ ก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ของผมก็ติดตั้งไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็กลับมาโหลดอีกอันนึงนะครับ ต่อไปผมก็จะมาโหลดอันนี้นะครับ เป็นตัวแตกไฟล์นะครับ อันสีเขียวข้างล่างนี้นะครับ ก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็กดกลับมาได้เลยนะครับ ก็ต้องติดตั้งให้เสร็จหมดก่อนนะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ตัวแตกไฟล์นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาตามลิงก์นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีตัวไฟล์ root นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ VIP นะครับ ตัว VIP นะฮะ เราก็จะมาแตกตัวไฟล์ root ก่อนนะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ กดเข้าไปที่แยกไฟล์นะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าแยกไปที่ไหนนะครับ ของผมก็จะลงไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดลูกศรด้านล่างขวามือได้เลยนะครับ ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะให้เขียนทับไฟล์นะครับ ผมก็จะเขียนทับทั้งหมดไปเลยนะครับ เมื่อเราเลือกมาที่ไฟล์แล้วนะครับ มันก็จะให้ใส่รหัสนะครับ ดูให้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสของไฟล์ root นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปเลยนะครับ ต่อไปผมก็สำหรับคนที่จะแตกไฟล์ของ VIP ก็เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ แล้วก็หาตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็นตัว VIP แล้วก็แตกไฟล์ตัว VIP ไปเลยครับ เมื่อแตกไฟล์มาเราก็ทำเหมือนกันนะครับ วิธีการเหมือนกันเลยนะครับ เลือกที่แตกไฟล์นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของไฟล์ VIP นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็แตกไฟล์ไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็กดกลับมานะครับ แล้วก็ให้เข้าไปที่แอปโคลนของเรานะครับ ที่เราโหลดมานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดสีม่วงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้มันก็จะให้เราไปเป็นนักพัฒนาก่อนนะครับ วิธีก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ อันนี้ก็บอกให้เปิดเข้าใช้งานมันก็ไม่มีอะไรครับ มันก็บอกให้เราไปตั้งค่าเฉยๆนะครับ ก็กดกลับมาเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่าเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันของโทรศัพท์ อันนี้นะครับของผมก็กดย้ำๆรัวๆไปเลยนะครับ ให้มันเป็นนักพัฒนาไปนะครับ เมื่อเป็นนักพัฒนาแล้วก็กดกลับเข้ามานะครับ ไปที่แอปโคลนนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดสร้างเลยครับ สร้างเครื่องจำลองเราขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ของผมก็จะเลือกอันที่มันมีให้อยู่แล้วนะครับ ที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนี่นะครับ แล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะตั้งชื่อก็แล้วแต่นะครับ ผมก็เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้านี้แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันบูตแป๊บหนึ่งนะครับผม เราก็เข้ามาในหน้าแอปโค้ดแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ เพิ่มแอปนะครับ ตัวบวกตรงกลางนะครับ เราก็เพิ่มแอปตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็จะเพิ่มเกมเข้ามาก่อนเลยนะครับ ต่อไปอันที่จะต้องเพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะไปหาตัว Root Checker นะครับ เพิ่ม Root Checker เข้ามานะครับ ผมก็เลือก Root Checker เข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าหลักได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะเดี๋ยวจะไปเช็คดูนะครับว่า สถานะเป็น root หรือยังนะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ ผมก็จะทำการเช็คเลยนะครับ มันก็จะยังบอกว่าเรายังไม่ได้ root นะครับ แบบนี้นะครับ สีแดง แล้วก็จะไปทำการ root นะครับ root แอปโคลนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ add file นะครับ ข้างๆตัวบวกนะครับ แล้วก็ นำเข้านะครับ เราจะกดนำเข้าไฟล์นะครับ เราก็จะไปเลือกที่ขีด3ขีดข้างบนนะครับ ขีด3ขีดอันนี้นะครับ ซ้ายบนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ โทรศัพท์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นโทรศัพท์ของเรานะครับ เข้ามาแล้วเราก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่ เราแตกไฟล์ไว้นะครับ เป็นไฟล์ root นะครับ ก็กดค้นหามาก็ เป็นตัวนี้นะครับ Virtual Master นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ ก็จะมี2ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็นำเข้าให้หมดเลยนะครับ ทั้ง2ไฟล์นะครับ ผมก็จะเข้าทีละไฟล์นะครับ เลือกไปแล้วมันก็จะให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้เรารีเครื่องนะครับ ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ มันก็จะทำการ รีเครื่องจำลองของเรานะครับ แอปโค้ดนะครับ ก็รอมันบูตแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเรานำเข้าเสร็จแล้ว เราก็ไปนำเข้าอีกไฟล์หนึ่งนะครับ Xcode นะครับ นำเข้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปที่ค้นหา ที่เราแตกไฟล์ไว้เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้มันก็ค้างนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ไปนำเข้าอีกไฟล์นึงได้เลยนะครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ ก็นำเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะให้เรารีเครื่องเหมือนกันนะครับ ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เข้าไปที่เช็คเลยนะครับ เช็ค root เลยนะครับว่า เรา root เสร็จแล้วหรือยังนะครับ ผมแล้วก็จะทำการเช็คเลยนะครับ แล้วก็จะทำการ root เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรารู้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะนำ GG เข้ามานะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลด GG ไว้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมากดนำเข้าไฟล์เหมือนกันนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก GG ได้เลยนะครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็นำเข้าไฟล์ได้เลยนะครับ มันก็บอกว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงก็กด ยืนยันไปเลยนะครับ นำเข้าได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกลับมาก็ จะมี GG แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เลือกค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ให้สิทธิ์ยืนยันแล้วนะครับ ให้สิทธิ์ผู้ใช้นะครับ พอเราทำการรูทแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็กดเริ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง ทดสอบโกงเกมดูเลยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าต่างรอยกลมๆนะครับ อันเล็กๆอันนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าที่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ ไปตั้งค่าออกได้นะครับ ก็เลือกมาที่เกมที่เราจะโกงเลยนะครับ เราก็มาเลือกค่าความจำก่อนนะครับ แล้วก็ไปเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ผมก็จะค้นหาเปลี่ยนแปลงค่าของแต่งนะครับ อันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการโกงสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ